เราก็มาถึงที่พักของเรากันแล้วนะคะ วันนี้เราพักกันที่ไร่ทองธนาทองผาภูมิค่ะ ที่นี่นะคะมีห้องพักแค่สามห้องเท่านั้น บอกเลยว่าดีมากเลยอะคุ้มค่าสุดๆ ราคาแบบพันนิดๆ แต่แบบได้วิวแบบดีมาก ดีจริงๆค่ะ ทุกอย่างดีมาก การต้อนรับก็ดีมากนะคะ นี่รักตัดผักปะ
เอ๊ะเอาครับ อ๋อเอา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  แค่นี้เหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วก็วาง
โอ้ โอเคพอแล้ว อืมเวลาเนี่ยประมาณอ่าเจ็ดโมงนะครับผมหมอกยังแบบเต็มไปหมดเลยครับฟุ้งไปหมดเลยครับก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปบรรยากาศรอบๆกันนะครับผม private สุดๆ เมื่อเช้านี้หมอกเต็มไปหมดเลยนะ ก็ตอนนี้เรามาทานอาหารเช้ากันก็เป็นข้าวต้มหมูสับนะครับผม ก็มีเครื่องเคียงเนี่ยให้เยอะมากๆเลย แล้วก็ ตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับผม ก็มีประวัติความเป็นมาของบ้านทองธนาเขาข้างหลังนะครับ เดี๋ยวใส่เป็นอินเสิร์ตไว้ให้ดูเนาะ นะเวลาประมาณสักเที่ยงนะครับผม
ก็ได้เวลา check out แล้วเนาะ
<laughs>
ก็อยากจะมา สรุปอารมณ์ของเราให้ทุกท่านได้ทราบนะคะว่าที่พักที่นี่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อืมก็อ่าส่วนตัวผมคิดว่าบ้านเนี่ยมันหลังกระทัดรัดมากเลยนะครับแล้วก็น่ารักบรรยากาศก็ข้างหน้าเป็นเป็นสวนวิวสวยมากๆอืมที่พักมีกี่ห้อง
ที่พักตอนนี้มีสามห้องนะคะเจ้าของไร่เนี่ยบอกว่าอนาคตก็คือจะทำเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
ก็จะเป็นอาณาจักรของเขาเลยสิบไร่ใช่ไหมคะ
อืมประมาณเขาบอกประมาณสิบไร่
อืม
นะครับอ่ามีร้านกาแฟด้วยนะที่นี่อ่า
อ่า แล้วก็มีสวนเกษตรอินทรีย์
ใช่อ่า
อืม
ผักของเขาเนี่ยจะเป็นผักออร์แกนิกนะที่เขาปลูกเองแล้ว
แล้วก็ความรู้สึกของการพักที่นี่เนาะ ที่นี่ก็คือดีมากอะคือตอบโจทย์ของเราตอนที่ search หาก็คืออยากจะอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติแต่แบบไม่ลำบาก
อืม
<laughs> คือไม่อยากจะไปนอนเต็นท์อย่างเงี้ยที่นี่คือโอเคมากพอออกมาปุ๊บก็เจอต้นไม้ดอกไม้สวยๆเยอะๆ แล้วก็ในบ้านเนี่ยก็คือสบายนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบมากเลย
เออ
เอาเมื่อเช้าเราได้ทานข้าวต้ม
อืมอืม
ขนมปังแล้วก็ขนมทองย้อยอ่านะคะ
อืมขนมทองย้อย
โอ้ยแล้วก็เราได้ต้นไม้ด้วย เจ้าของไร่ใจดีมากเลยอยากให้ต้นไม้เราเป็นของที่ระลึก
โอ้โห สุดยอดดีมากๆเลยครับไปแล้วว้าว
ขอบคุณนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จุดชมวิวเนินสวรรค์นะคะ ตอนนี้ใช้เสียงดังมากไม่ได้มีคนมากางเต็นท์นอนกันค่ะ
ครับผมก็บริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่น่าจะสูงที่สุดของทองผาภูมิแล้วนะครับผมอ่าที่นี่ก็จะมีจุดให้อ่ากางเต็นท์กันได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเป็นเหมือนลานให้ถ่ายรูปเป็นจุดชมวิวตรงนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน